วิเคราะห์บอลวันนี้ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ เริ่มกันที่คู่แรกเป็นการแข่งขันในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือก ระหว่างทีมริกาจากลัตเวีย พบกับทีมลาร์น เอฟซี จากไอร์แลนด์เหนือ ลาร์น เอฟซี มีประสบการณ์ในเวทียุโรปค่อนข้างน้อย ผลงานที่ผ่านมาไม่ค่อยน่าประทับใจนัก แพ้ไปถึง สี่ นัดจาก หก นัดหลังสุด โดยเฉพาะในเกมเยือน สาม นัดล่าสุด ไม่สามารถทำประตูได้เลย แม้ว่าลาร์น เอฟซี จะเคยประสบความสำเร็จในลีกไอร์แลนด์เหนือมาก่อน แต่ผลงานในเวทียุโรปกลับไม่ดีนัก ส่วนทีมริกามีประสบการณ์ในระดับนี้มากกว่า เคยเข้าร่วมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาแล้ว โดยเคยร่วมกลุ่มกับทีมอย่างฮาร์ดและฟิออเรนติน่าเมื่อ สอง ฤดูกาลก่อน ด้วยประสบการณ์และความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน ริกาน่าจะมีโอกาสเอาชนะในเกมนี้ได้ คาดการผลการแข่งขัน ริกาน่าจะเอาชนะไปได้โดยไม่เสียประตู สกอร์ที่เป็นไปได้คือ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ หรือ สอง ประตูต่อศูนย์ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คู่ที่สอง เป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบกับทีมชาติอังกฤษ โดยทีมชาติอังกฤษผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ในการดวลจุดโทษ หลังจากเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในเวลาปกติ แต่ฟอร์มโดยรวมของอังกฤษยังไม่ค่อยดีนัก พวกเขามีโอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกนาทีที่ แปดสิบ เท่านั้นในเกมที่พบกับสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนทีมชาติเนเธอร์แลนด์แสดงฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ เอาชนะโรมาเนียมา สาม ประตูต่อศูนย์ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และเอาชนะเทอร์กีในรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยมีโคดี้กักโป เป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ด้วย สาม ประตู นอกจากนี้เนเธอร์แลนด์ยังทำประตูได้ถึง เก้า ลูก จาก ห้า เกมในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งมากกว่าอังกฤษถึง สี่ ประตู ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้ว แปด ครั้ง เสมอกันถึง สี่ ครั้ง โดยการพบกันครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนเธอร์แลนด์ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ในรายการเนชั่นลีก สำหรับเกมนี้คาดว่าจะมีการต่อเวลาพิเศษ เนื่องจากอังกฤษมักเล่นแบบระมัดระวังไม่ค่อยเสี่ยง โดย สอง เกมน็อกเอาท์ที่ผ่านมาของอังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องต่อเวลาพิเศษทั้งคู่ และสามในสี่เกมล่าสุดของพวกเขาจบลงด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งใน เก้าสิบ นาที คาดการผลการแข่งขันทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง หรือ สอง ประตูต่อสอง และต้องต่อเวลาพิเศษ หรือดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะ โดยเนเธอร์แลนด์อาจมีโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศมากกว่าเล็กน้อย เนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ คู่สุดท้ายเป็นการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกา รอบรองชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติอุรุกวัย และทีมชาติโคลัมเบีย โคลัมเบียมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา ไม่แพ้ใครใน ยี่สิบเจ็ด เกมล่าสุด และในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของโคปาอเมริกา พวกเขาถล่มปานามาไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ นอกจากนี้ยังสามารถจบอันดับเหนือบราซิลในกลุ่มดีได้ด้วย ส่วนทีมชาติอุรุกวัย ภายใต้การคุมทีมของมาเซโล บิเอลซามีพัฒนาการที่น่าประทับใจ โดยพวกเขาแพ้เพียงแค่หนึ่งใน สิบสาม เกมหลังสุด อุรุกวัยยังสามารถคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติบราซิลมาได้ ในการดวลจุดโทษในรอบก่อนรองชนะเลิศ และยังเอาชนะทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในการพบกัน ห้า ครั้งล่าสุด ระหว่างโคลัมเบียและอุรุกวัย มีถึง สี่ ครั้งที่จบลงด้วยการเสมอ ทำให้การพบกันครั้งนี้ คาดว่าจะเป็นงานยากในการตัดสินผู้ชนะ คาดการผลการแข่งขัน เกมนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอ โดยอาจจะเป็นผลเสมอแบบไร้สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เนื่องจากทั้งสองทีมมีความระมัดระวัง และคาดว่าจะเป็นการแข่งขันที่เข้มข้น เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ เราพร้อมอัปเดตวงการลูกหนังให้ได้ติดตามกันอย่างครบถ้วนทุกวันก่อนใคร ทั้งตารางการแข่งขัน วิเคราะห์ก่อนเกม รายงานผลฟุตบอลทั้งลีกไทยและต่างประเทศทั่วโลก สวัสดีครับ